วันนี้เป็นวันที่ เขาถือว่าเป็นวันที่ ช่วงกลางวันจะยาวที่สุด คือพระอาทิตย์เราจะเห็นพระอาทิตย์นานที่สุด คือวันที่ 21 พอดีบังเอิญวันเกิดคุณปูพอดี
อืม
<laughs> เป็นเขาเรียกว่าเป็น longest day นะครับ ก็เป็นวันที่พระอาทิตย์เนี่ยเราจะเห็นจาก ระดับเส้นศูนย์สูตรนี่มองไปทิศเหนือไกลเลยนะครับ จะมีแล้วพระอาทิตย์จะอยู่ยาวอยู่เป็นวันเป็นกลางวันที่ยาวนะครับ ที่เรียกกันภาษาอังกฤษเรียกว่า solstice หรือว่าไอ้บ้านเราเรียกอะไรนะ ครีสยะครีสมายะครีสมา
สีมายัน สีมายัน
ยันครีสมายันครีสมายัน ผมก็เรียกภาษาพวกนี้ไม่ค่อย แย่หน่อยภาษาอังกฤษก็ไม่ดีภาษาไทยก็เริ่มเสียมาอยู่นอกนาน กลับบ้านดีกว่านะ ครับ
<laughs>
<laughs> แล้วแต่ประเทศไทยเราอ่อนแอกับเพื่อนก็จะหนักหน่อยนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้เตรียมการอะไรเลยในการต่อสู้กับสิ่งที่กำลังจะต้องโถมเข้ามานะครับ เหมือนกับว่าทะเลกำลังคลั่ง
อืม
แต่เรามีกัปตันที่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนกัปตันเรือปู
อืม
ไม่ได้คิดจะโต้คลื่นไม่คิดจะต่อแทนตอบสู้โคตรคลื่นยังไงวางแผนยังไง เพื่อให้เรือไม่อับปาง
อืม
ไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วง คือไม่มี
อืม
strategy
อืม
อย่างที่ผมเคยพูดตลอดเวลาไม่มียุทธศาสตร์ในการ แก้ปัญหาที่เป็นเรื่องเร่งด่วน และเป็นเรื่องที่หนักหน่วงในวันนี้ครับ ผู้นำเนี่ยนะ จะต้องรอบรู้และใจกว้าง ต้องรับฟังทุกฝ่าย คือปัญหาเนี่ยแน่นอนไม่มีใครเก่งที่รู้ปัญหาทุกด้าน แต่ต้องรับฟัง ฟังแล้วหา solution ร่วมกันแล้วต้องทำต้องรีบทำ นะไม่ใช่มี solution แล้วไม่ทำหรือว่า ไม่อยากรับรู้ปัญหาอะไรแล้วพอแล้วเหนื่อยแล้วเบื่อแล้ว โอ้โห
เป็นคริปโตโดยประเภทที่แบบมันมีโอกาส
วันนี้หวยขายดิบขายดี หวยขายดิบขายดี เป็นสินค้าที่ราคาดีพอๆกับยาเสพติด
<laughs> โอ้ยไปเปรียบเทียบแบบนั้นใจแป้วเลยครับฮะแต่
เออ
เพราะว่าเปล่าคือ
ว่า ครับ
คนเนี่ยไม่มีความหวัง
อืม
อะไร เงินก็น้อย ลองไปซื้อ100ที่เผื่อมันจะได้3 ล้าน4 ล้าน
อืม
อืม
มันหวังแล้วทั้งที่ payout ratio ของ กองสลากนี่ต่ำมากนะ
อืม
ต่ำกว่าบอนด์อีก เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเรียนรู้สอนเด็ก เยาวชนวันนี้ให้รู้จัก digital asset ได้แล้ว เรามี asset เยอะ ดิจิทัลเยอะ ถ้าจริง ๆ แล้วก็เหมือนสิ่งที่ผมเคยทำตอนผมเป็นนายกเนี่ย คือเรียกว่าแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนั่นเอง แต่นั่นเป็นแบบวิธีอนาล็อก แต่ต่อไปโลกข้างหน้ามันเป็น ดิจิตอลแล้ว นี่แน่ผมถึงถามน้องอิงตอนที่เขาพูดถึงเรื่องว่า จะทำสร้างเป็นอาเซียน Exchange ปรากฏว่าเด็กรุ่นใหม่เขาไปคิดกันว่าโอ้อีกหน่อยมันมี global แล้ว ถ้าเราไม่ชิงเป็นอาเซียนตอนนี้ เราก็เป็นประเทศเล็กๆเจียมตัวอยู่เงี้ย เราควรจะนำได้แล้วเป็นอาเซียน exchange อันนี้คือสิ่งที่คุณอิงกับทีมงานเขาคิดแล้วเขามาบอกผมว่าแล้ววันนี้ผมมาอ่านตัวนี้บอกเฮ้ยมันไปตรงนี้แล้วนะเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ไอ้นี่คนที่พูดนี่ไม่ใช่ธรรมดา เป็น President กับ CEO ของ NASDAQ ซึ่งเป็นบริษัทที่มีบริษัททางเทคโนโลยีเนี่ยเข้าไปเทรดเยอะมาก นะครับบอกว่าข้างหน้ามัน ดิจิทัลหมดละเป็น digitization allow the business ทุกอย่างละ นะครับก็ แล้วก็ 2050 เนี่ย ก็อีก 28 ปีข้างหน้า ทุกอย่าง ไม่มีขอบเขต ทุกอย่างเป็น virtual คือเป็นเสมือนจริงหมดนะครับ เพราะฉะนั้นมันเร็วกว่าที่คิดนะ20 กว่าปี ผมก็ว่าผมยังอยู่นะ ไม่รู้เหมือนกันลองอยู่ อีก90 กว่ายังพอรู้เรื่องอยู่ถ้าไม่เป็นอัลไซเมอร์นะครับ
อยู่ฮะอยู่ อืม
ผมสงสารนายก วันหนึ่งที่ผมเห็นคลิปผมตกใจนะฮะ
อืม
นายกไปยืนรอต้อนรับรัฐมนตรีกลาโหม ของ สหรัฐอเมริกา
อืม
มาเยือนที่กระทรวงกลาโหม มีตั้งแถวกองยศรับเรียบร้อย โปรโตคอลไปจัดอีท่าไหนไม่รู้ให้นายกซึ่งเขามีสองหมวกนะ หมวกรัฐมนตรีกลาโหมและหมวกนายก แล้วรัฐมนตรีกลาโหมก็มีรัฐมนตรีช่วยด้วย ทำไมไม่ให้รัฐมนตรีช่วยไปยืนรอ ทำไมใช้ รัฐมนตรีกลาโหมที่เป็นนายกด้วยไปยืนรอ อันนี้ผมสงสารนะเขาเห็นผมไม่รู้เรื่อง ผมเลือกเชื่อว่านายก เดินตามที่เขาบอกให้ เหมือนผมตอนนั้นผมก็เคยเดินตามที่เขาบอกเหมือนกันแต่ว่าเราต้องกลั่นกรองนิดนึงว่าอันนี้ไม่ถูก ถ้าให้รัฐมนตรีช่วยไปรอรับ แล้วก็นายกและรัฐมนตรีกลาโหมนั่งเก้าอี้รอสักนิดหนึ่งพอเดินมาเขามาเดินถึงก็ลุกขึ้น shake hand รับแล้วก็ไปตรวจแถวกองเกียรติยศด้วยกันได้ นะครับให้รัฐมนตรีช่วยไปเดินมามันจะดูเท่กว่าเยอะ ถ้าไปยืนนายกยืนเจียมเจียมรอแล้วก็กว่ารัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐจะ ยุรญาตลงจากรถได้โอ้โหผมสงสารนายกเลยว่าโดนจัดโปรโตคอลอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ผมอยากให้นายกและกระทรวงต่างประเทศทำงานด้วยกันใกล้ชิดกว่านี้หน่อย